สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะนาก็จะมาสาธิตวิธีการทำผัดซีอิ๊วนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ต่างประเทศอ่ะจะมีปัญหาเรื่อง เส้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันนะคะ อันนี้คือส่วนผสมนะคะ เส้นเนี้ยนะคะ นาใช้เส้นจันทร์นะคะ เป็นของตาชาวนานะคะ ซึ่งมาจากตลาดไทย นาคิดว่าหลายๆคนคงจะแบบเคยเห็นแล้ว อยากบอกว่ายี่ห้อนี้คือดีมากๆ ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าดีมากๆ มันเส้นมันเหนียวนุ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำเส้นไปแช่ในน้ำอุ่นนะคะ ในน้ำอุ่นนะจะใช้เวลาสักประมาณ 7-10 นาทีนะคะ แต่ถ้าทุกคนมีเวลาแช่ไว้ตอนเย็นเป็นน้ำอุณหภูมิปกติ อันนี้จะดีมากๆเลย เราทิ้งไว้5หรือไม่ใช่สิ 7-10 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปทำกันเลย ตอนแรกนะคะ นาก็จะเปิดไฟค่อนข้างแรงนะคะ เพื่อที่จะวอร์มกระทะของเรานั่นเอง อันนี้เป็น olive oil นะคะ พอกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะใส่ไก่ลงไปนะคะ พอไก่จะเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตอกไข่ไปนะคะ เราใช้ไข่ไก่นะคะ 2 ฟอง ขอเพิ่มทริคเล็กๆนะคะ เราต้องใช้น้ำมันเยอะหน่อยเป็นผัดซีอิ๊วนะคะ ผัดเส้นที่เป็นเส้นแห้งเราต้องใช้น้ำมันเยอะนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักนะคะ จะเป็นบรอกโคลีนะคะ แล้วก็กะหล่ำ แล้วก็แครอท อันนี้คือเส้นที่เราแช่น้ำไว้แล้วนะคะ สะเด็ดน้ำ พอสะเด็ดน้ำแล้วเราก็จะได้เส้นแบบนี้นะคะ หรี่ไฟลงเล็กน้อยนะคะ จะได้ทำให้เส้นมันไม่กระด้าง อยากบอกเคล็ดลับนิดนึงนะคะ ว่าที่นาของนาทำจะไม่ใช้น้ำลงไป เพราะว่า นาต้องการหรี่ไฟให้อ่อนลงเพื่อจะให้เส้นมันเหนียวนุ่ม ถ้าเราใส่น้ำลงไปนั่นหมายถึงเราจะต้องเร่งไฟให้เส้นมันแห้งนะคะ ถ้าทำวิธีนี้สูตรนี้นะคะ มันจะทำให้เส้นนุ่มเหมือนเส้นสดที่บ้านเราเลย โอ้ พอเราเห็นเส้นเริ่มสุกแล้วนะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ มันจะเริ่มอ่อนตัว เส้นก็จะเริ่มใสขึ้นนะคะ เราก็จะใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ลงไป แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ พอถึงขั้นตอนนี้เราก็จะเร่งไฟ ให้เป็นไฟเริ่มแรงนะคะ จะทำให้เส้นเราหอม เติมน้ำตาลทรายนะคะ ต้นหอมนะคะที่เราซอยแล้ว แล้วทีนี้เราก็จะใส่น้ำปลาลงไปปิดท้ายนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ผัดซีอิ๊วแล้วค่ะ พอเราเร่งไฟตอนท้ายนะคะ มันจะทำให้เส้นเราอ่ะเป็นเหมือนมีกลิ่นไหม้กระทะ แล้วรสชาติมันจะหอมเหมือนที่เป็นเส้นของเมืองไทยเราเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นผักสลัดนะคะ นาจะใช้สีเขียวกับสีม่วง แล้วอันนี้เป็นแครอทที่นาหั่นที่นาแกะสลักไว้นะคะ อันนี้คือที่นาแกะสลักไว้ เดี๋ยววิธีการแกะสลักนาจะปักลิงก์ไว้ให้อยู่ในวิดีโอนั้นนะคะ นาจะใช้สลัดเขียวลงก่อน แล้วก็จะสลัดม่วงลงนะคะ แค่นี้เองนะคะ เราไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะตกแต่งจานนะคะ จะใส่จานลงไป เพราะเราทำเป็น2ที่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะจัดแต่งด้วยพริกไทยนะคะ แล้วก็กระเทียมเจียว โซได้แล้วค่ะ ผัดซีอิ๊วจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ อยากให้ทุกคนลองทำดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ